แทน เรียบร้อย ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเฟอร์จิลฟานไดของพวกเราทุกคน กัปตันทีมของเราต่อสัญญาแล้วครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวมากมายที่ต้องพูดถึงกันประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่ว่ากันว่าตอนนี้เนี่ยฟานไดกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลก แต่ว่ามันจะเท่าไหร่กันเนี่ยนะครับผมจะมาอธิบายในคลิปนี้อีกครั้งเพราะฉะนั้นทุกคนครับ ไปลุยกันในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ช้า จองรถยนต์ Suzuki วันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย 0%นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม 7 ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th
อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ 2 in 1 เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวและจะได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่าง จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop
เป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยมของแฟนลิเวอร์พูลนะครับสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเฟอร์จิลฟานไดค์นั้นก็ได้รับการต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบ official แน่นอนครับหลายคนทราบกันอยู่แล้วว่าตามกระแสข่าวของบรรดาสื่อ tier สูงก็บอกว่าฟานไดค์ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มี official จากสโมสร ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยเด็กหงส์หลายคนก็ยังรอคอยนะครับว่าเอ๊ะจะแห้วไหมวะจะต่อไหมวะยังไงก็รอ official เว้ยจะได้ชัวร์ๆสุดท้ายนะครับการประกาศ official ก็มาถึงในที่สุดครับเวลาประมาณ5โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับลิเวอร์พูลประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเฟอร์จิลฟานไดค์ออกไปอีก 2 ปีเป็นที่เรียบร้อย โดยสัญญาเนี่ยจะหมดลงในปี 2027 ครับ ถือเป็นรายที่ 2 จาก 3 ตัวหลักที่ประกาศต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ และเรื่องของสัญญาเนี่ยนะครับ ค่าเหนื่อยของฟานไดค์เนี่ยรับอยู่ที่ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ว่าในดีลใหม่นี้ต้องขอบอกเลยว่าทาง FSG นั้นเปย์ให้หนักๆเลยนะครับ เปย์ให้แบบไม่น่าเชื่อครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นการเปย์เพื่อเหมือนกับเป็นโบนัสกับความภักดีที่ฟานไดค์มอบให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็จะเป็นสัญญาสุดท้ายแล้วล่ะของเฟอร์จิลฟานไดค์เพราะว่ามันเป็นสัญญาที่ค่อนข้างสูงมาก ซึ่งเหมือนกับเป็นการทิ้งทวนให้ของขวัญนักเตะที่พวกเขาคิดว่าควรจะเป็นแกนหลัก คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนโยบายของ FSG เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นเฮนโดนะครับมิลเนอร์นะครับมาเน่ฟิมิโนทุกคนไม่ได้มีนโยบายแบบนี้นะครับในการต่อสัญญาก็ FSG นั้นมีนโยบายอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับว่าพอมาในเวลานี้เนี่ยในช่วงทีมบริหารใหม่เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นครับ แล้วก็ทำตามเสียงเรียกร้องแฟนบอลมากขึ้น รวมถึงผลงานในสนามของเฟอร์จิลฟานไดค์และโมฮาเหม็ดซาลาห์เองก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับเรื่องของการต่อสัญญา ไม่ได้แบบว่าเล่นหลอยถ้วยอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยคนที่ไม่ได้ต่อสัญญาเนี่ยก็ไม่ได้เล่นหลอยถ้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีทางเลือกแล้วก็รวมถึงอาจจะไม่ใช่ squad หลักที่ตัวทีมงานเขามองนะครับนี่ก็เป็นการตัดสินใจที่อยากจะเก็บตัวหลักเอาไว้ก็ถือว่าโอเค ตัดสินใจได้ดีแต่ก็เซอร์ไพรส์ครับกับเรื่องของค่าเหนื่อยเพราะพอจอยส์เนี่ยครับเหยี่ยวข่าว tier หนึ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาบอกว่าค่าเหนื่อยฟานไดค์ตอนนี้เนี่ยได้รับสูงถึง 380,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และอาจจะพุ่งไปสูงถึงราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าเอาฟานไดค์นั้นโชว์ผลงานได้ตามโบนัสที่กำหนดเอาไว้และโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่ากองหลังรายอื่นๆในพรีเมียร์ลีกซึ่งเรายังไม่ทราบนะครับว่าไอ เรื่องของรายละเอียดโบนัสเนี่ยมันทำยากง่ายขนาดไหน add-on มันยากง่ายขนาดไหน แต่ว่าเงินยืนพื้นฐานเนี่ยคือ 380,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับทางด้านของโมเมดซาร่าที่รับอยู่ที่ 385,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ diff กันไม่ถึง 5,000 ปอนด์ด้วยซ้ำไปยังไม่รวมโบนัสเช่นเดียวกันกับซาร่าที่อาจจะมีโบนัสที่ไปแตะถึงหลัก 4 เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามผลงานครับก็ผมว่าก็แฟร์ดีเพราะว่ามันก็เป็นสัญญาที่กองหลังระดับฟานไดค์ควรได้รับนะครับคือถ้าเขาย้ายไปอยู่ทีมอื่นเนี่ยในแง่ของทีมดังๆนะไม่ว่าเป็นเรอัลมาดริดเอยหรือว่าไปทีมอื่นๆที่มีเงินถุงเงินถังเนี่ยเขาไปได้แล้วก็ได้รับค่าเหนื่อยระดับสูงแบบนี้แน่นอนด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็เลือกอยู่กับเราต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการตอบแทนในช่วงบั้นปลายชีพการค้าแข่งของเฟอร์จิลฟานไดค์ผมว่าเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันแพงไปหรือเปล่าแต่ผมว่าผลงานในสนามที่ฟานไดค์ทำมาตลอดเนี่ยมันก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าไอ้ 220,000 ปอนด์ตอนนู้นเนี่ยนะครับมันถูกไปด้วยซ้ำครับกับเฟอร์จิลฟานไดค์ก็เหมือนเป็นการให้แบบทบต้นทบดอกคราวที่แล้วไม่ได้ให้มาให้ตอนนี้ละกัน2ปีนะก็ยินดีกับฟานไดค์แล้วก็ยินดีกับแฟนหงส์ทุกคนผมดีใจมากครับที่เราสามารถต่อสัญญาฟานไดค์ได้นะครับผมเนี่ยมีรูปนะครับไหว้โมเมดซาร่าใบนี้แล้วผมก็มีรูปไหว้เฟอร์จิลฟานไดค์ด้วยนะฮะแต่ว่าคนเดียวที่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะผมรู้อยู่แล้วนะครับก็คือผมไม่ได้ไหว้เทรนต์นะครับเพราะผมก็พอจะทราบประมาณนึง ว่า เป็นไปได้ยากนะครับนะก็พูดตรงๆหลายคนบอกว่าพี่เกมได้ไหว้ เทรนต์หรือยังอะไรเงี้ยผมบอกว่าไม่ได้ไหว้ไม่ได้ท่องมนต์ไม่ได้ท่องอะไรเลยเพราะว่ายากนะครับ ก็เรียนตามตรงว่ายากนะครับแต่ก็หวังว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันสำหรับเทรนต์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าไม่หวังแล้วครับผมใช้คำว่าผมไม่คาดหวังแล้วแล้วกันอ่ะมาดูการประกาศต่อสัญญาฟานไดค์กันหน่อยนะครับฟานไดค์เนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงสัญญาฉบับใหม่ว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมย้ายมาเนี่ยผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลคือที่ที่ใช่สำหรับผมเสมอที่นี่เนี่ยคือที่สำหรับผมผมมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพที่นี่และประสบความสำเร็จร่วมกันกับทีมผมหวังว่าอนาคตก็จะเป็นแบบนั้นต่อไปผมรักเมืองนี้ผมรักสโมสรรักแฟนบอลผมรักเพื่อนร่วมทีมของผมผมรักทุกอย่างที่เป็นลิเวอร์พูลและเราจะลุยกันต่อด้วยกันวันนี้มันเต็มไปด้วยอารมณ์ไม่ใช่แค่สำหรับผมนะรวมถึงครอบครัวผมด้วยพวกเขาแทบจะเป็น Scouser ไปแล้วพวกเขาไม่รู้จักอะไรเลยนอกจากลิเวอร์พูลนะเวลานี้เรามาไกลจากบ้านเกิดแต่เรามีชีวิตที่ดีแบบนี้ก็เพราะผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลสโมสรและแฟนบอลนั้นสุดยอดมันเป็นความผูกพันที่ผมรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากมันช่วยเติมเต็มผมและมันก็สะท้อนความเป็นตัวตนของผมผมรักในสิ่งที่สโมสรเป็นรักในสิ่งที่เรายืนหยัดเพื่อหลักการกับคุณค่าที่สโมสรมีมันมีความหมายมากสำหรับผมและครอบครัวของผมนี่คือคำสัมภาษณ์ของฟานไดค์ในการต่อสัญญานะครับมีเกร็ดเล็กน้อยที่น่าสนใจครับคือในช่วงที่ฟานไดค์ยังไม่ต่อสัญญาอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับมีหลายทีมจากทั่วยุโรปให้ความสนใจในตัวของฟานไดค์ครับและอยากได้เขาไปร่วมทัพโดยหนึ่งในนั้นครับว่ากันว่าเชลซีเองก็แสดงความสนใจที่จะเซ็นฟรีกับฟานไดค์หลังจบฤดูกาลด้วยแต่พอติดต่ออะไรไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับปรากฏว่าสิ่งที่เชลซีได้รับกลับมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณเรื่องของการที่ฟานไดค์นั้นเลือกจะตัดสินใจอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปซะมากกว่าก็เลยล้มเลิกดีลนี้ไปนะครับทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าพี่เกมพูดว่ามันคุ้มมันคุ้มมันคุ้มจริงหรือเปล่าผมขออนุญาตพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะครับว่าค่าเฉลี่ยสถิติกองหลังที่ดีที่สุดในแง่ของเรตติ้งนะเรตติ้งแต่ละเกมเนี่ยนะครับจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับค่าเฉลี่ยเรตติ้งที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกตลอด 7 ซีซั่นที่ผ่านมามีฟานไดค์เป็นอันดับ 1 ไปสูงถึง 4 ซีซั่นนะครับอันดับที่ 1 ในปี 2018-2019 ครับเฟอร์จิลฟานได 7.44 ครับเรตติ้งรวมทั้งซีซั่นส่วนซีซั่น 2019-2020 ครับเฟอร์จิลฟานได 7.32 ซีซั่น 2020-2021 ครับแฮร์รี่แม็กควาย 7.04 เป็นซีซั่นที่ฟานไดนั้นเจ็บยาวนะครับไม่ได้ลงเล่นซีซั่น 2021-2022 ครับโจเอลมาติป 7.35 ซีซั่น 2022-2023 ครับอีธานพีนอก 7.11 ซีซั่น 2023-2024 เป็นเฟอร์จิลฟานได 7.15 และซีซั่นนี้ครับยังไม่จบนะครับแต่ว่าฟานไดนั้นทำเรตติ้งอยู่ที่ 7.08 ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในซีซั่นนี้นะครับก็จะเห็นว่าฟานไดเนี่ยครองสถิติแบบนี้ไปถึง 4 จาก 7 ฤดูกาลหลัง โดย 2 ใน 3 ฤดูกาลที่เขาหายไปคือฤดูกาลที่เจ้าตัวนั้นบาดเจ็บยาวและฤดูกาลหลังจากเจ็บยาวที่เราสังเกตได้ว่าฟานไดนั้นต้องใช้เวลาในการรีดฟอร์มเก่งกลับมาจนในฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้นะครับเหมือนกับว่าฟานไดนั้นกลับมาอยู่ในฟอร์มระดับท็อปของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับนอกจากนี้ครับสถิติในพรีเมียร์ลีกยังบอกอีกว่าฟานไดนั้นคือนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่สามารถเอาชนะลูกกลางอากาศได้สูงถึง 73% ซึ่งไม่มีกองหลังคนไหนในลีกที่สามารถทำได้แบบเขานะครับถ้ามองสถิติต่างๆเนี่ยยังไงฟานไดก็ยังเป็นกองหลังระดับท็อปของลีกอย่างแน่นอนนะครับอ่ะนั่นคือการต่อสัญญาเฟอร์จิลฟานไดลูกพี่ใหญ่ของเราแต่ว่ารุ่นน้องในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งนะครับที่ก็มีเครื่องหมายคำถามว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วปั้นขึ้นไม่ขึ้นเอาต่อไม่ต่อนะครับนั่นคือจาเรลควอนซ่านั่นเองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีกระแสข่าวกองหลังดาวรุ่งของบอร์นมัธอย่างดีนฮุยเซนหนักมากๆนะครับบางสื่อก็ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำการติดต่อไปทางด้านของเอเย่นของฮุยเซนแล้วนะครับถึงแม้ว่ามาดริดจะเป็นตัวเต็งในดีลนี้เพราะนักเตะเนี่ยมีใจให้แต่ว่าด้วยค่าฉีกสัญญามูลค่า50ล้านปอนด์เนี่ยก็อาจจะทำให้มาดริดนั้นไม่อยากจะจ่ายในราคานี้ครับซึ่งทางนักเตะเองก็ดูอยากจะย้ายออกไปในซัมเมอร์นี้เลยนะครับโดยมีทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีเนี่ยให้ความสนใจในตัวนักเตะคนนี้มากๆและพร้อมที่จะใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญามูลค่า50ล้านปอนด์ในการดึงเอาตัวเจ้าหนูฮุยเซ่นมาร่วมทัพเลยนะครับที่หลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าการมาของทีมฮุยเซ่นเนี่ยจะส่งผลอะไรกับคนที่ยังอยู่หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นนักเตะในสเปคไล่เลี่ยกันอย่างดาวรุ่งอีกคนนึงอย่างจาเรลคอนซ่านั่นแหละครับที่ก็มีข่าวลือเล็กๆน้อยๆว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจอยู่ล่าสุดครับเจมส์เพียสครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความคิดจะขายคอนซ่าออกไปจากทีมอย่างแน่นอนนะครับเพราะนักเตะเนี่ยเพิ่งจะขยายสัญญาใหม่ออกไปอีก5ปีในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้คิดจะขายเขาออกไปก็เป็นว่าจบครับต่อให้ได้ฮุยเซ่นมาคอนซ่าก็น่าจะอยู่ต่อไปทีนี้ขึ้นอยู่กับคอนซ่าแล้วครับว่าจะรับได้ไหมกับการเป็นบทบาทกองหลังเบอร์4หรืออาจหลุดไปเป็นเบอร์5ของทีมในตอนนี้คือต้องบอกว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมีเฟจิลฟันไดมีโกนาเต้มีโจโกเมสนะครับมีจาร์คอนซ่าแล้วก็ยังมีตัวยืมอย่างพวกที่ปล่อยไปตลอดอย่างแนทฟิลิปอย่างเงี้ยนะครับก็แนทฟิลิปเนี่ยคงไม่ต้องนับละเราก็นับแค่4คนทีนี้พอดินฮุยเซ่นมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าโกเมสไปด้วยหรือเปล่าถ้าโกเมสไปเนี่ยผมว่าคอนซ่าก็คงตกไปเป็นเบอร์4มันก็ต้องพัฒนาทีมครับผมคิดว่าผมให้โอกาสคอนซ่าแหละแต่ว่ามันก็ต้องพัฒนาทีมแล้วก็น้องก็ต้องพัฒนาตัวเองพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขาดีพอจะเป็นตัวจริงเนาะประเด็นต่อมาครับอีกหนึ่งคนที่เราคิดถึงเหลือเกินกับการยืนอยู่ข้างสนามเจเกนคล็อปครับตอนนี้มีข่าวลือหนักมากนะครับว่าเจเกนคล็อปเนี่ยสนใจจะกลับมารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมและอาจจะเบื่อหน่ายกับงานบริหารในฐานะผู้อำนวยการฟุตบอลแล้วนะครับรายงานนี้เนี่ยนะครับมาจาก UOL ครับสื่อในบราซิลที่ออกมาอ้างว่าพวกเขาเนี่ยมีแหล่งข่าวใกล้ตัวคล็อปว่าคล็อปเนี่ยเริ่มเบื่องานบริหารและอยากจะกลับมารับงานคุมทีมฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งโดย2ทีมที่ทำให้คล็อปนั้นยอมกลับมาทำงานก็คือ ทีมชาติบราซิลและเรอัลมาดริดนั่นเองครับที่ข่าวของมาดริดก็เริ่มมาแรงมากขึ้นนะครับเมื่อสื่ออย่าง Diario As แล้วก็ Diario Sport เนี่ยออกมาบอกว่ามาดริดนั้นเริ่มสนใจในตัวคล็อปอย่างจริงจังหลังจากที่พวกเขาเนี่ยต้องกระเด็นตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก UCL ท่ามกลางความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลถึง 5-1 นะครับโดยคาร์โลเชลติเองเนี่ยกำลังเจอกับปัญหาแรงกดดันอย่างหนักหน่วงและมันทำให้ฟลอเรนติโนเปเรสนั้นเริ่มมองหาตัวแทนของอันเช่แล้วในตอนนี้ครับมีทั้งซีดานมีทั้งอลองโซแต่ว่าคนที่เป็นตัวเต็งในตอนนี้คือเจอร์เก้นคล็อปครับตามรายงานของสื่อในสเปนบอกว่าคล็อปอาจจะกลับมารับงานอีกครั้งถ้าหากว่าเขามีอำนาจเต็มในการดูแลจัดการทีมโดยบอร์ดของมาดริดนั้นเชื่อว่าสไตล์แท็กติกและบุคลิกของคล็อปนั้นเหมาะมากๆในการสร้างทีมยุคใหม่ของพวกเขาซึ่งมันเป็นแบบนี้นะครับอนาคตของอันเช่เนี่ยก็น่าจะชัดมากขึ้นในตอนจบฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ครับก็ยินดีครับถ้าคล็อปจะได้คุมทีมที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับไม่ต้องมานั่งปลุกปั้นอะไรขนาดนั้นนะฮะมีเงินให้ใช้มีซูเปอร์สตาร์เต็มทีมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าคล็อปต้องคุมทีมที่มีแต่ซูเปอร์สตาร์ที่เขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ไปดึงมาเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะ management มันได้ไหมผมว่าก็เป็นงานที่ท้าทายเจนคล็อปนะครับและแน่นอนว่าถ้าสมมติว่าเจนคล็อปคุมเรอัลมาดริดผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เชียร์เรอัลมาดริดแล้วก็อยากให้เขาเจอกับลิเวอร์พูลเหลือเกินอยากรู้ว่าคล็อปจะทำหน้ายังไง <laughs> ซาดิสหัวใจจริงๆเอาข่าวสุดท้ายหยิบมาฝากกันครับหงสนเรยานแชกี้ครับเรยานแชกี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวรุกของโอลิมปิกลียงนั่นแหละครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆมีผลบอลที่น่าสนใจคือแมนยูเนี่ยพลิกนรกกลับมาชนะลียงที่เหลือ10คนไปได้ด้วยสกอร์5-4 ในช่วงต่อเวลาพิเศษหลังจากที่ลียงเนี่ยนะครับยิงแซงนำได้ 4-2 แต่ทว่า7นาทีสุดท้ายครับแมนยูสร้างปาฏิหาริย์แซงกลับมาชนะได้อย่างยอดเยี่ยมต้องขอชื่นชมเลยนะครับโดยนักเตะ1คนในสนามเมื่อคืนนี้ครับก็เป็น1คนที่กลับมามีข่าวลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งคนนั้นคือเรยานแชกี้ปีกดาวรุ่งวัย21 ปีครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือหนึ่งในทีมที่สนใจตัวนักเตะรายนี้มาโดยตลอดเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของแชกี้อยู่ที่ราวๆสัก25ล้านปอนด์เท่านั้นครับซึ่งราคานี้เนี่ยมันก็จะเพียงพอที่ทำให้ลียงนั้นปล่อยตัวของแชกี้ออกมาจากทีมนะครับโดยทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับแชกี้ลงเล่นไปทั้งหมด37 เกมทำได้12 ประตูกับอีก17 แอสซิสต์ถ้านับเฉพาะลีกเอิงเนี่ยก็ยิงได้8กับแอสซิสต์9ครับมี key pass เฉลี่ย 2.5 ครั้งต่อเกมเอาจริงผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับในฐานะตัวแทนระยะยาวของซาร่าเพราะว่าอายุก็เพิ่งจะ 21 แล้วก็ราคาถูกมากซื้อมาแบบนี้ซื้อมาปั้นแล้วขายทิ้งก็ยังได้ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ก็ไม่เสียดายครับเพราะว่าอายุน้อยแล้วก็ราคาถูกตัวนี้น่าสนใจครับถ้าจะซื้อมาปั้นให้กลายเป็นปีกระดับท็อปก็น่าสนใจถ้าจะซื้อมาปั้นแล้วขายทิ้งไปถ้าไม่ work ก็ไม่เห็นเป็นไรหรือถ้าจะซื้อมาปั้นแล้วมันขายก็ไม่ได้แต่ราคา25ล้านน่ะเป็นราคาที่ต่ำมากผมพูดตรงๆณมูลค่าตลาดตอนนี้ของนักเตะนะครับมันเป็นราคาที่เสียเงินได้สบายๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็ผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วผมก็สนใจตัวนี้มากๆเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับและนี่คือทั้งหมดของ4ข่าวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เราก็มาเชียร์ลิเวอร์พูลกันต่อนะครับเราต้องการอีกเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นหวังว่าเกมสุดสัปดาห์นี้เราจะคว้า3คะแนนได้และจะทำให้เรานั้นต้องการอีกเพียงแค่3คะแนนในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20สำหรับพวกเราเดอะค็อปทุกคนแล้วเจอกัน มีแห่แน่มีแห่แน่มีแห่แน่ <laughs>